GEF GEF
เจ๊เปิดใบแดง
GEF โอ้ยจุละเปิบเปิบ บ๊ายบาย
ป๊าป๊า
ไว้ ไอ้น้องมันตัว
เก
ที่ ไอ้น้องกากากเกมต้องกัดน้องให้ตายแต่ว่าทองเหลืองทีเดียวหายไป ทั้งตูดด้วยกาก น้อง
ป๊าป๊าป๊า
ไอ้ บ้าบ้าเด็กน้อยปัญญาอ่อน
ตีตูดใหญ่ยักษ์
ไอ้น้องมาต่อสู้กับพี่ทีไอ้น้อง พี่แข็งแกร่งกว่าน้องหลายเท่า เด็กน้อยยักษ์มาต่อสู้กับพี่ทีเด็กน้อยเด็กน้อย เองกากมากแต่ว่าพี่โคตรโหดถ้าต่อสู้เองหำยาวกระดอปูดแน่นอนพี่แข็งแกร่งกว่าหลายเท่า
เอาที่ตูดใหญ่กะลอใหญ่เอาที่ตูดใหญ่กะลอใหญ่
มาต่อสู้กับพี่ทีน้อง มาต่อสู้กับพี่ทีพี่กัด กินแซ่บเลยกินแซ่บหลายแซ่บหลายแซ่บแซ่บอร่อยแซ่บฟันผุตาย อยู่ในบ้านควาย ควาย ควายออกไป อีกเบียคน ออกไป ออกไปมึง ออกไปจากบ้านผมออกไปจากเก็บบวม ไอ้เก็บตัวจิ๋ววะ นู่นป้องเป็นร่างเป็นรถ ระเบิดแล้ว เป็นร่างกายเป็นรถขี้รถระเบิด
ไม่ค่ะ เราไม่ลงที่
รถตูดรถขี้
แกชู
เก็บจักต่อสู้กับรถขี้
เธอจะโต
โคตรรถขี้ ต่อสู้กับเก็บบอกว่าเก็บบวมต่อสู้กับ รถต่อสู้แค่นี้
สู้ไอ้เจ็บปาก
ไม่กลัวจ้าเก็บบินได้มาต่อสู้กับพี่ไอ้น้องไอ้น้องไอ้น้องใส่วิ่งเร็วกว่าแก
หาวิ่งเร็วเลยเก็บ หาวิ่ง
เอ้ยติดอะไรวะติด แกต้องกินเขมือบ สามทีตายว่ะ วายปูดถีบ
ไอ้คน
อากาศอือจูฟูด อุ้ยถีบด้วยกิน
กินออกเกม
แซ่บ บาย กินปล่อยอยู่
เอาเงินมา
ระเบิด
โอเค
โอเค
เอาเลย
ทุกคน รถนี้คือรถที่อร่อยที่สุดในโลก ต่อสู้กับพี่ที่ไอ้น้องไอ้น้องมาต่อสู้กับพี่ที่พี่เก่งเก่งกว่าหลายเท่า พี่นี่เป็น คนนักต่อสู้ไอ้น้อง มาต่อสู้กับพี่ที่ไอ้น้อง รถต่อขี้นุ่นรถต่อขี้มาต่อสู้กับพี่ที่มาดิไอ้น้องไอ้น้องไอ้น้องเด็กน้อยยักษ์มาต่อสู้กับพี่ไอ้น้องไอ้น้อง เสียงดุดัน เจนใจไกลใส่ไอ้น้อง เสียงเด็ก โดยดันใส่พี่ไอ้น้อง ตายนาทีตายนาที ตายนาที ตายนาที มันหล่อแล้วกินน้ำดีกว่านู่น แซ่บดีว่ะนู่นนู่นนู่นสไปเดอร์แมงมุมกินแมงมุม กินแมงมุมกินแมงมุมแซ่บ แมงมุม สไปเดอร์ สไปเดอร์ทีวี สไปเดอร์ใครวะ สกิวิตี้ตัวนี้ มันเก็บกินแซ่บ วาย อือ อุ้ย วาโป อู้ ตาย อุ้ย เฮ้ย ขี้ ขี้ตะเด็น เฮ้ย เรือขี้ เฮ้ย มากินเรือขี้เร็ว ผัก ผัก เฮ้ย เรือขี้ เราต้องไปทำลายให้ล้มเรือขี้เรือนั้น นี่ มาแล้ว อุ้ย ฟาก ฟาก อะไรไอ้น้อง กิน เก็บบินดอก มันอยู่ไหนวะ เก็บพวกบวม ต่อสู้กับไอ้น้อง น้องจิ๋ว ตัวจิ๋ว ตัวจิ๋ว น่ารัก นู่นนู่นนู่น รถขี้ รถขี้ มาดิ รถขี้ รถขี้ รถอุจจาระ เก็บยิงหิน เก็บฟันหลอ ฟันเรือ
ที่ต้องสาบาน
เก็บกินแซ่บ เก็บกินแซ่บ อะไรไอ้น้อง เก็บฟันทองเว้ย เก็บฟันทองเว้ย เก็บฟันทองโคตรโหด ฟันทองโคตรแซ่บ อร่อยมาก ฟันทองโคตรอันตราย เกมเด็กแว้นเว้ย เก็บฟันทองเว้ย เย่
อยู่ไหน โอ้ย แกอยู่ทางไกล มาหา
ไอ้น้อง
แกก็ตามมาด้วย
เอ็งอยู่ด่างพื้น เพชรฟันทอง ไม่เป็นไร เดี๋ยวแปรงฟันให้ดู มันจะขาวแค่ไหน ยาสีฟัน ขาวแป๊บเดียวเลย มาทำเสียงเด็กน้อยอนุบาลใส่พี่ จะยอมแพ้ทีน้อง นู่น น้องตัวเขียวเดินมา เด็กตัวเขียว เด็กตัวเขียว ไดโนเสาร์ เด็กตัวเขียวเดินปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ด มันเสียงดุดัน น่ารักใส่
กาก
อะไรน้อง รถขี้คนคือ รถขี้มึงผลัก โดน ไอ้น้องกากากถ้าเอาตีนนี่เห็นคลิปนี้เอาตีนก็ ไปตีตูดตีสิน ไปปน
กาก
อะไรน้อง
เบลยก
เก็บฟันทองเว้ย
เก็บปาสิกาเก็บปันแม่ไม่กินขี้ใหญ่
เก็บฟันทองเว้ย
ไว้กินรถ
เก็บสกิวิดีเว้ย
เดียว
หัวไม่ใช่เก็บเว้ยหัวสกิวิดีเว้ย
ครับ เก็บไปครับ
ทำไมครับอะไรไอ้น้อง รอบนี้มาต่อสู้กับหัวจีแมน ตายแน่ไอ้น้อง มา
จีเบนไป จีเบนเกม หัวเกมหัวเกม
เดี๋ยว
หัวเกม
ตัน
หัวโตกิโล5 บาท
ไอ้บ้า5 บาทอะไรวะ1,000 ล้านบาทจ้าไอ้น้อง
บาท
ไอ้น้อง
ว้าว
หำยาว รถนี้
โอ๊ยรถขี้ใหญ่โต
รถสกิวิดี้
รถขี้
ไม่ใช่รถขี้ไอ้น้อง
จีแวนเกมจีแวน จีแวนของขาว